วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจซอมบี้ปะทะ teamer เรามาดูกันว่าซอมบี้ในวันนี้จะตึงขนาดไหน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ก็พี่ไลน์ด้วย Lemon Shop ร้านบริการรับเติม Robux ราคาโคตรถูก พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Anime Fighter The Strongest Battleground และ map ต่างๆอีกมากมาย ถ้าน้องสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือสามารถ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการกันได้เลย มาผมอันดับแรกแล้วก็เข้ามาใน map เลยนะครับผมนี่ไง เฮ้ย ใส่เสื้อพี่ร้ายเหรอ ใช่ครับผมพี่ก็ใส่เสื้อพี่ร้ายเองล่ะครับ อืมก็บอกเข้าไปว่าเราใส่เสื้อพี่ร้ายนะครับผมจังหวะนี้ แล้วเขาก็ถามต่อว่าตัวปลอมมาดิ พี่ก็ตอบไปเลยว่า ใช่ครับ พี่ตัวปลอมเองครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่ง Subscribe กันด้วยนะครับผม เพราะว่าภายในสิ้นปีนี้เป้าหมายของช่องเราจะต้องถึงหนึ่งแสน sub ให้ได้เลย กดใจให้พี่ด้วย ไปกันต่อผมจังหวะนี้เฮ้ย นี่ไงเฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ทำอะไรอะซีรีส์พันเหรอ นี่ไงพี่ก็เปิดเลยครับผมไม่สนลูกใคร อืมยำกระหม่อม งัดเอ้าเฮ้ยเหล็กดอว่ะ สวยดีอย่างงี้ อือหืออุ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหเจ็บอยู่ เหล็กดอครับผมจังหวะนี้ เฮ้ยอันนี้เป็นงานนะนี่ เอาเรื่องจัด เอาอุ้ยแดดตึงด้วย เฮ้ยมันแดดตึงใส่พี่ เออ เออเจ็บ เอ้ยเกือบแตก อุ้ย เอาแล้ว โอ้โห โอ้คอมบอลเด็กฟรีอาคือเอาโดนถังขยะเมื่อกี้อา สวยดิ สวยดิ สวยดิอย่างงี้ไปครับผม พี่ก็กด ulti ไปเอาเลือดนะครับผมอย่างวันนี้พี่ฟาร์ม ulti ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ รู้สึกว่าเขาจะตามพี่มานะพ่อหนุ่มคนนี้ เฮ้ยใจเย็นสิสุดหล่ออืมโอ้ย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 ดูเหมือนว่าเขาจะแค้นจัดเลยที่พี่ไปเปิดเขาครับผม พี่ยังไม่ได้ฆ่าเขานะ พี่แค่ไปเปิดเขาเฉยๆนะครับผม นี่ไง แล้วพี่ก็ออกมา เฮ้ย อะไร อะไรครับผม เดี๋ยวต่อยหนึ่ง สอง ตบสามไม่ไม่หล่นว่ะ มาดิ แน่แน่ต่อยโอ้ยไม่โดน เอ้าโดนต่อยขัด สวยแล้วโดนรวบสอง ตบสามหุยหุยเจ็บอยู่ เจ็บอยู่ ต่อยหนึ่งต่อยสอง ตบด้วย skill หนึ่ง นี่เป็นไง เอาเลือดก่อนนะผม อะไร อะไร มันบ่นอะไรของมัน <laughs> อุ้ย เชี่ย เอาแล้ว อาเฮืออย่างเจ็บ โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้เป็นงานจัดเลยพี่จะบอกให้ ใส่ได้ต่อยหนึ่ง รวบด้วย skill สองครับผม แล้วก็ตบด้วย skill สามหล่นลงไป เฮ้ยแหลกดอว่ะ เอ้า สวยแล้วโดนรวบบ้าง โอ้โห โอ้โห ย่ำกระหม่อม สวยแล้วแตกไหมนี่ อ่า ดีนะมีแหลกดอเมื่อกี้ โอ้โห เกือบแตกเลยว่ะ สวยแล้วผม ใส่แดดไหมไม่โดน แดดหน้าต่อยอ้ายเกือบครับผม จังวันนี้ใส่แดดต่อย รวบสองดัก อ้าวได้เฉย จังวันนี้ตบด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย แตกไปหนึ่งตัว นี่ครับเปล่ามงคง เอาแล้วมาแล้วกด ulti เลยครับผมจังวะนี่มันวิ่งเข้า ulti เราเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดเรียบร้อยแตกไปครับผมสองตัวครับผมพ่อหนุ่มคนนี้โอ้โหเอาจัดนะดูเหมือนว่าจะแค้นจริงจังนะพี่ยังไม่ทำอะไรให้เลยนะครับผมจังวันนี้เฮ้ยพี่ก็จะจัดให้ได้เสมอนะสุดหล่อหึมาดินี่ไงไม่โดนอู้โดนต่อยสวนแล้วโดนรวบสองอือหือตบสามดีนะออกมาก่อนต่อยหนึ่งอ้าวต่อยได้รวบสองคืนเดี๋ยววันหนึ่งครั้งแล้วก็ตบด้วย skill หนึ่งแรงเอาสวยดีเหล็กดออ่าต่อยไม่โดนครับผมจังหวะนี้ถอยหลังมาก่อน อ่าหาจังหาจังหวะจังหวะนี้โอ้โหอันนี้มันแบบเชิงหนานะพี่จะบอกให้ เชิงหนาไม่พอนะผมไอ้นี่มัน combo ตึงด้วยนี่ไงต่อยหนึ่งต่อยสองรวบสองแล้วก็ตบด้วย skill สามอ้าวไม่มีเหล็กดอ งัดมากระชากเคาน์เตอร์ต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสาม uppercut แล้วก็ตบด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งตัวผมสามตัว อย่ามาหยองไม่ใช่หมูเฮ้ยเฮ้ยมาอีกว่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยฮะ มันจะแค้นอะไรมันจะแค้นอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยพ่อหนุ่ม มาคุยกันดีๆมาคุยกันดีๆไม่ชอบชอบใช้กำลังเหรอรวบสอง แล้วก็ตบด้วย skill หนึ่งนี่ combo แดกฟรีเอาไปก่อนครึ่งหลอด เฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะนั่นน่ะ อืมใส่ได้ไม่โดนจังวันนี้ยังไงครับผมนี่โอ้โหมันเชิงหนาจัดเลยว่ะเออเอ้าเดี๋ยวน่าได้ครับผมจังวันนี้รวบสองอืมตบด้วย skill หนึ่งเอามาดิเลือดอ่ะ เกินครึ่งหลอดแล้วนะอืมอีกดอกเดียวก็แตกนะเรียบร้อยครับผมนี่ไง สี่ตัวหน่อหน่อครับผมพ่อหนุ่มคนนี้โอ้โหเอาเยอะเอาจัด มันมาอีกแล้วอ่ะนี่ไงแดนหน้าชน ใส่แดนต่อยเอ้า ต่อยไม่โดนเหรอเมื่อกี้โอ้โหโอ้โหเจ็บอยู่ ครึ่งหลอดครับผมอ่าแดนหน้าโดน รวบสองครับผมจังวันนี้แล้วตบด้วย skill หนึ่งอ่าครึ่งหลอดเหมือนกัน เอาแดนหน้าโดน โดนตบโดนตบนี่งัดกระชากอุ้ยมันยังมีแหลกดอว่ะ สวยแล้วโดนโดนแล้วโอ้โหอืมยำกระหม่อมอ่าแหลกดอสวนต่อยหนึ่งต่อยสองรวบสองตบด้วย skill หนึ่ง เรียบร้อย โอ้โหห้าตัวผมอุ้ยพี่ได้มงกุฎด้วยว่ะเอาเรื่องจัดเอาเอาเอาโดนอ่ะ uppercut งัดขึ้นมาครับผมจังไว้ต่อยหนึ่งเอาเอาไอ้ตัวนี้ใจเย็นใจเย็นดิมันจะมาล่ามงกุฎหรือเปล่านี่ อะไรครับผมอะไรครับผมจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเห็นกูมีมงกุฎไม่ได้ว่ะเห็นกูมีมงกุฎไม่ได้วิ่งใส่กูเลยเว้ยพวกนี้ เอาแล้วเอาแล้วเหม็นเหม็นแล้วว่ะ เหม็นเหม็นแล้วว่ะน้องเออมันไปตามพวกมานั่นเองนะพี่จะบอกให้นี่ไอ้ตัวสีดำๆคือเพื่อนของมันนะอือหือเป็นยังไง มันบอกว่าโดดใส่มันเลยโดดใส่ZEZZER เลยเหรอจัดมาดิเอามาดิครับ พี่มงกุฎสิบเอ็ด stack นะครับผมจะบอกให้อืมใส่ต่อยหนึ่งสองรวบสองเอ้า โอ้โห แดดต่อยให้เพื่อน combo โอ้โหอย่างเอาอะครับ ทีมมาจัดเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับผมตั้งไว้ดินะ โอ้รู้สึกว่าเลือด low อ่ะเอ้าโดนแดดต่อยอีกสวยละ เออตบสามวอล combo ใส่กูด้วย อ้าวอย่างเจ็บมงคง แหลกดอออกมาครับใส่แดดต่อยหนึ่งรวบสองโอ้ยอย่าอย่าพึ่งเออไม่โดน ต่อยขัดก่อนครับผมจังหวะนี้ไปหลบก่อนหลบก่อนวิ่งวิ่งเออโดน skill หนึ่งปัด มาดิมาดิครับโอ้ยสวยแล้วแตกเลยจังหวะนี้พี่ก็ทำการ summon ซอมบี้ออกมาเลยครับผมจังหวะนี้มา มันยังไม่รู้นะว่ามันจะเจออะไร นี่ไงชอบลุมเหรอฮะชอบลุมเหรอหนึ่งหนึ่งไม่สู้สู้ลุมเหรอเอาดิพี่ชี้ตัวก่อนนะผมบอกตำแหน่งซอมบี้ก่อนว่าต้องจัดการใครนั่นเองไป จัดการเลยครับผมซอมบี้ของพี่นี่ไงต่อยหนึ่ง ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยมันมี ulti นั่นน่ะ ใช่หรือเปล่าวะเห็นมันวิ่งเร็วๆไอตัวสีดำๆ เฮ้ยเฮ้ยใช่แน่เลยอ่ะพี่ว่ามันมี ulti โอ้โดนรวบสวยแล้วครับผมอืมตบสามยังไงอู้เดี๋ยวนะต่อย เอ้าเอ้า โดนไหมเรียบร้อย เฮียโดนพวกเดียวกันโซนน้ำหน้า ไปกันต่อจังหวะนี้นี่ ulti โดนเพื่อนเหรอนี่ไงยำกระหม่อมเอาสวยดีเหล็กดอไปแต่ต่อยหนึ่งสองสามแล้วก็ยำกระหม่อม ulti ยัดหน้าครับผม ออกเกมเฉยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยแล้วมันก็จอยเพื่อนมันเข้ามาใหม่ครับผมนี่ไงมันมาแล้วเออ เอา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  โดนเพื่อน สมน้ำหน้ามันโดนเพื่อนกันเอง <laughs> เรียบร้อยครับผมอะไรวะมันแก้แค้นเพื่อนหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ <laughs> มาดินี่ไง รวบสอง ตบหนึ่งครั้งแล้วก็จัดด้วย skill หนึ่งอย่างเจ็บพี่จะบอกให้สวัสดีครับเลือด low แล้วนะใส่แล้วต่อยหนึ่งต่อยสองเอ้าบล็อกทันเฉยย่ำกระหม่อมอุ้ยไม่โดน เอาดิเอาดินี่ไงต่อยหนึ่งต่อยสองรวบด้วย skill สองเอ้าบล็อกทันว่ะเฮ้ยมันบล็อกทันได้ไงวะ อืมเรียบร้อยเงี้ยโดนซอมบี้กูมึงโดนซอมบี้กูเอ้ยยังไม่แตกว่ะ นี่ไงต่อยหนึ่งต่อยสองแมนแมนอะไรมึงไม่แมนนี่ไงมึงไม่แมนเองงัดแตก เรียบร้อยครับผมโอ้หก kill เป็นที่เรียบร้อยนะหก kill นี่คือพี่ kill เขาหกคนหกครั้งเองนะครับผมอ่าไปกันต่อนี่ไงด้านหน้าต่อยมี ulti เว้ยนี่ยำกำหม่อมแล้วก็เปิดด้วย skill สอง ulti ยัดหน้าไปเลยครับผมอย่าไปหยองไม่ใช่หมูนี่เชิงหนาเหรอจัดการมันสุดหล่ออืมเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งตัว เป็นยังไงล่ะอย่าห้าวมะพร้าวแพงทีหลังนะฮะอุ้ยอุ้ยเชิงหนาปลาท่องโกเหรอโดนรวบสอง ตบด้วย skill หนึ่งเอาไปก่อนครึ่งหลอด ทักทายเขาเรียกว่าทักทาย say hi ต่อยหนึ่งต่อยสอง รวบด้วย skill สองแล้วก็ตบด้วย skill หนึ่งอุ้ยเหล็กดออ่าเหล็กดอเหรอฮะ นี่อย่างงัดแตกเรียบร้อยแปดตัว มาแหลกดอต่อหน้าพี่ได้ยังไงต่อยหนึ่งต่อยสองออกไม่โดน ulti ยัดหน้าไปเฮ้ยเฮ้ยมันไม่กดว่ะอ่าเพื่อนมันกดยิ่งไงล่ะเอาออกเกม อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหมันจอยกันเข้ามาได้นะพวกนี้มันมีเพื่อนกัน นี่ไงบล็อกต่อยเอ็มหนึ่งสองสามรวบ skill สองแล้วก็ตบด้วย skill หนึ่งเอาไปก่อนครึ่งหลอดสุดเลย จัดการมันซอมบี้ <laughs> เจอซอมบี้แดงพี่นี่ไงพี่เรียกมันว่าไอ้ซอมบี้แดงแล้วกันนะ ไล่มัน <laughs> มันหนีมันหนีมาเฮ้ยมันหาเพื่อนนี่ไงมันมาหาเพื่อนเหรอ รวบครับผมต่อยหนึ่งนี่ไงเอาไปครึ่งหลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรโดน combo <laughs> โดนเคาน์เตอร์ของซอมบี้เรานี่เอา โดนดีดออกมาครับผมไหนวะอืหาตัวไม่เจอ มาดิเอาใส่ได้ได้ต่อยหนึ่งสองรวบสองแล้วก็ตบด้วย skill สามอุ้ยเหล็กดอ uppercut อุ้ยไม่โดนว่ะ ยังไงครับผมจังวันนี้อ้าวโดนเรียบร้อยเรียบร้อยโดนซอมบี้หุบ <laughs> แตกไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยครับผมไปกันต่อนี่ไงมันยังไม่สะใจว่ะเฮ้ยตบด้วย skill หนึ่งแมนอะไรแมนอะไรไม่แมนอ่ะไม่แมนเหรอรวบสองแล้วก็ตบสามแล้วก็ uppercut งัดแตกอีกหนึ่ง เรียบร้อยครับผมอย่าไม่หยองไม่ใช่หมูเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วนี่ไงบล็อกต่อยได้รวบสองแล้วก็ตบด้วย skill หนึ่งเอามาก่อนครึ่งหลอดเฮ้ยเฮ้ยยังไง เฮ้ยโอ้โหใครกด ulti วะนี่โอ้โห เรียบร้อยแตกอยู่ดีครับผมอืมอย่าไปหยองมาดิ เอาเอาเอาไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> มันเข้ามากลางดงอย่างนี้เลยเหรอเข้ามากลางดงเลยเหรอน้องไอ้เอา โดนเคาน์เตอร์ป่ะ เอาโอ้โห ซอมบี้พี่เป็นงานจัดเป็นไงเป็นไงล่ะนี่ไงเจอซอมบี้นี่งัดกระชากอู้ twin combo เยโดเอาเรื่องอ่ะเฮ้ยจับด้วย skill หนึ่งครับผมอืมปล่อยทิ้งไปจังหวะนี้เราพี่จัดเองนี่อ่าเรียบร้อย โดนซอมบี้พี่งัดแตกไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โห มาดินะ อะไรโอ้ยไปโดนมาเมื่อกี้โดน skill พัดออกมา วิโดนต่อยขัด เอาเรียบร้อยเรียบร้อยโดนซอมบี้งัดไปแตกอีกหนึ่ง ulti ยัดหน้าไปครับผมที่จะบอกว่ามันมีซอมบี้ตัวหนึ่งที่มันทรยศพี่ครับผมมันเป็นซอมบี้ทรยศนั่นเองก็คือไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวหัวสีเหลืองๆนี่ไงเห็นไหม
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อยครับผม ulti ยัดหน้าไป ไอ้ตัวสีเหลืองๆนี่มันขัดแข้งขัดขาพี่นะผมก็คือมัน target พี่นี่ยังไงล่ะเนี่ยดูดูดูหน้ามันนี่ไงเห็นไหมอ่าไม่เป็นไรครับผมซอมบี้เราเยอะเดี๋ยวพี่จัดการมันทีหลัง เฮ้ยโอ้โห โดนเคาน์เตอร์ป่ะเมื่อกี้พี่ไม่ได้ตบมันนะไม่นี่ไง แต่ได้ไม่โดนเฮ้ยโอ้โหไม่ต้องสนใจครับผมเราไปสนใจตัวที่ target เราดีกว่า ไป ไปเลยไอ้ตัวนี้มันก็แบบโอ้โห target เราเหมือนกันนะดูดิโอ้โหดูดิมันวิ่งโอ้โหตามกูเป็นลูกเสือเลยนี่ไงไม่เป็นไรครับผมต่อยได้หนึ่งสองสามอ่าเอาไปเออนั่นแหละจับมันไปอู้โดนต่อยขัดแตกไปหนึ่งไปดิไหนอยู่ไหนละออกไปแล้วหนึ่งตัวโอ้โหเหลืออีกตัวหนึ่งมันบอกเราว่าไม่ได้โหดโอ้โหไอตัวเหลืองไอหัวเหลืองมันบอกเราว่าพี่ไม่โหดอย่างนั้นเลยเดี๋ยวพี่ก็จะจัดให้นะผมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการไอตัวนี้ก่อนเอเป็นไงซอมบี้พี่ตึงจัด <laughs> ซอมบี้แดงพี่นี่งัดกระชากแตกไปหนึ่ง จะไปไหนเราเหรอเอ็มหนึ่งสองสาม หายตัว ออกเฉยโอ้โห เรียบร้อยครับผมสุดท้ายแล้วฝั่งซอมบี้ก็เป็นฝ่ายชนะแล้วพี่ก็มาหนึ่งหนึ่งกับซอมบี้นี่ไงเป็นไงไอตัวแดงออกมาก่อนเลยนี่แต่แล้วต่อยไม่โดนมาเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาตึงอย่ามาตึงเป็นแค่ซอมบี้จะมาสู้พี่ได้ไงครับนี่ใส่ได้ต่อยหนึ่งสองแล้วก็นี่เหล็กดอสวยดีครับแต่แดดไม่โดนอย่างวันนี้แดดหน้าก็ไม่โดนอ้าวบล็อกสวยบล็อกต่อยได้จับด้วย skill หนึ่งครับผมจังวันนี้กระชากเหยียบสามไม่โดน ต่อยหน้าไม่โดนอีกโอ้โหเอ้ยมันบล็อกจัดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้โหมันลากเข้า wall ว่ะไอ้พวกนี้ โอ้โห skill ไม่มีนะพวกนี้มันชอบลากเข้า wall ใส่ dash อ่าเคาน์เตอร์มั่วต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามแล้วก็ทาวิต combo วิ่เหล็กดอไป สวยอยู่อ่า dash ต่อยได้ว่ะจับด้วย skill หนึ่งแล้วก็เหยียบสามงัดกระชากหนึ่งสองสามเรียบร้อย เอ้าไม่โดนเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย skill สองไม่โดนไม่เป็นไรครับผมจังวันนี้ มาดิเลือดเหลือ low แล้วจะหนีไปไหนล่ะโอ้โห โดนต่อยครับผมเรียบร้อยอ่าแดนหน้าต่อยเอ้าดิสวยดิ จับด้วย skill หนึ่งครับผมแตกเรียบร้อย จี จี ไปหนึ่งตัวครับผมไปกันต่อ อ่าไอหัวเหลืองมา อยากจะรู้นักว่ามันจะไม่ได้โหดจริงๆหรือเปล่านี่ใส่แดดไม่โดน เอาแดดหน้าไม่โดน เฮ้ยอย่ามาตึงนะเชิงหนามาพาโหเหรอไม่ใช่อย่ามาตึงครับ นี่ต่อยหนึ่งต่อยสอง จับด้วย skill หนึ่ง จังวันนี้งัดเหยียบสามกระชากต่อยหนึ่งสองแล้วก็จับด้วย skill สองเอาไปก่อนหนึ่งดอก combo ฟรีๆเยี่ยมกระหม่อมเอ้ยมันแหลกดอหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่า ยังไงครับผมนี่อ่ะแดดต่อยไม่โดน ใส่แดดวิ่โดนก่อนแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ ยังไงครับผมเหยียบสามอ่าแหลกดอสวนจับด้วย skill หนึ่งครับผมจังหวะนี้แหลกดอไหมฮะไม่ว่ะ เหมือนเขาจะแหลกดอไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปกันต่อฮะ ใส่แดดเฮ้ยต่อยอ้าวต่อยได้สวยจับด้วย skill สองจังวันนี้เหยียบสามเอ้าเหยียบสามไม่โดนเคาน์เตอร์เอ้าต่อยเคาน์เตอร์พี่อย่างนี้ก็แตกสิครับผมสุดหล่อไม่ได้ตึงเหรอพี่ก็จะจัดให้นะ มา คนที่สามครับผมคนนี้โอ้โหเบคอเหมือนกันเบคอเหมือนกันเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องว่ะอืมยังไม่โดนสวย อะไรอะไรครับผมบล็อกต่อยได้ยังวันนี้เข้ามั่วนะ อืมเหยียบสามเอ้าเหยียบสามไม่โดน แดดหน้าต่อยเอ้าดิโอ้โห โอ้โหโอ้โหโดนต่อยฟรีแหลกดอสวนจับด้วย skill สองครับผมจังวันนี้เอาไปก่อนหนึ่งดอกคมๆอ่าครึ่งหลอดแล้ว เอาไม่โดนสวยดิแดนหน้าเอาแดนหน้าต่อยได้ครับผมจังวันนี้จับด้วย skill หนึ่งครับผมแล้วก็เหยียบสามเหยียบสามไม่โดนอุ้ยเสียดายว่ะเอาต่อยได้เฉยเรียบร้อยครับผมจับ skill สองแตกไปเลย โอ้โหมีก็เปล่าล่ะฮะ มาครับผมคนหนุ่มคนนี้บอกว่าอยากจะแก้มือนะครับผมอ่ะพี่จัดให้นี่แดนหน้าต่อยหนึ่งสองสามแล้วก็จับด้วย skill หนึ่งอ้าวจับได้เฉย จังหวะนี้ปล่อยไหลอ่ะ ragdoll สวยมาดิครับผมได้ ragdoll มาแล้ว แดนหน้าต่อยอ้าวสวยโดน สองแล้วก็จับจับสองพลาดว่ะ ไม่เป็นไรครับผมกระชากมาจับสามแล้วก็ทาวิท combo ยันหน้าแดดต่อยหนึ่งสองสามงัดขึ้นแล้วก็ปิดด้วย skill หนึ่งโอ้โห หล่อเท่เกินนะครับ มาใครอีกคนหนุ่มคนนี้เหรอตัวเหลืองสวัสดีครับนี่แดดต่อยไม่โดน อ่าจับด้วย skill หนึ่งได้ครับผมจังวันนี้ปล่อยไหลโอ้สงสัยเขาบล็อกนะเมื่อกี้ บล็อกอยู่ต่อยหนึ่งสองแล้วก็ทาวิท combo อ่า ragdoll สวย อุ้ยสวยแล้วโดนรวบสองตบสามงัดอ่างัดไม่โดนสวยเอาอะไรนี่ ใจเย็นสุดรอ มาดิมาดิอุ้ยโอ้โหโดนรวบอีกแล้วอือหือตบสามงัดงัดหน้า ragdoll สวนจับด้วย skill หนึ่งแล้วก็ dash เหยียบ เขาก็ ragdoll เหมือนกันว่ะ เอาดิเอาโดนต่อยดัก แดดหน้าไม่โดนโอ้โห ตบสามดึงหนึ่งไม่โดน เอาแดดต่อยได้ จับด้วย skill สองพับจังวันนี้เอ็มมาหนึ่งสองแล้วก็ย่ำงำมอมจับงัดสามแดดอ้อมหลังต่อยหนึ่งสองทะวิท combo ไม่โดนไปไรครับผมจับด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับซอมบี้ปะทะ teamer นะครับผมนางน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า